สวัสดีคุณผู้ชมนะครับมาพบเกม ARK Mobile นะฮะสำหรับ part นี้เป็น part ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับผมแน่ ผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เขาลูกสูงนะผมเพื่อมาผลิตของนะผมนะ แอบ เขาลูกนี้ก็ผมจะใช้ในการผลิตของโดยเฉพาะเลยนะครับผมนะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวก อุปกรณ์นะผมก็จะเป็นพวกชุดเหล็กนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกปืนลูกซองนะ ดาดาบดาบดาบไม่ใช่แผนที่ <laughs> เมื่อกี้ชื่อควักแผนที่ขึ้นมาเฉย เออแผนที่นะผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของธนูนะ เออ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากผมเดี๋ยวผมจะ มา repair นะผมในส่วนของดาบกันหน่อยนะ ว่าใช้ไปเยอะมากนะครับผม อ่าส่วนพวกนี้ยังไม่ต้องมั้งนะครับ ปืนน่าจะยังไม่ต้องนะ อันนี้เอาเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไปใส่ทำไมในเอล็อกอ่ะ โอ้โหแองกิโลผมนะครับผมนะ ผมไว้ฟาร์มของบนนี้โดยเฉพาะเลยนะผมส่วนใหญ่ก็ไว้ฟาร์มเหล็กฟาร์ม obsidian อะไรพวกนี้นะครับ เออ ตะกี้นี่แบบก็อืมไม่ได้ดู แล้วมันจะไป repair ได้ไหมเล่าแหม อ่ะโอเคนะครับผมเรียบร้อย ก่อนอื่นเลยก็เอ้ยเดี๋ยวความจริงเอาพวกนี้มาเช็คด้วยดีกว่ามั้งนะครับ ปรับ ปรับก็ให้ เช็คด้วยเลย อ่าไม่ต้องนี่หว่าไม่ต้อง repair อันนี้ ปืนก็ไม่ต้อง repair โอเค จะได้ครับผม เหลือแต่เบ็ดตกปลาเบ็ดตกปลาไม่ต้อง repair หรอกนะครับ <laughs> เสียเวลาเวลานะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ผมรอผลิตของอยู่นะ ก็ น่าจะใช้เวลาอีกนานเลยนะครับผม ที่อาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้ลงคลิปนี่ก็ ไม่ต้องแปลกใจนะผมกำลังรอผลิตของอยู่เนี่ยแหละนะครับ อ่า นี่คือผลิตมันมานานมากแล้วนะ มันจะได้หรือยังเนี่ย เอ๊ะจะเอ้ยได้แล้วนี่ โอ้บาซูก้าเนี่ยแหละ ขอเลยกระบอกหนึ่ง อืบปึ๊บ stop ก่อนได้ปะ อ่าอ่าเดี๋ยวไม่ใช่ครับ stop โอเค เดี๋ยวมาครับบาซูต้าบาซูก้าก่อนโอ้ย บาซูต้า พูดไปได้ยังไงบาซูก้าเออ แล้วนี่ผลิตอะไรต่อเนี่ย ไอ้ กูว่าจะผลิตบาซูก้า อืม no เดี๋ยวนี้มันผลิตอะไรของมันอยู่วะ แป๊บนึงดิ ปิดเครื่องเปิดใหม่ โอ้โห หมดเลย อ่าบาซูก้าเดี๋ยวตอนนี้ขาด อะไรวะ เอ่อเมื่อกี้ผมก็นึกว่ามันจะคราฟไม่ได้ซะแล้วนะ ไอ้เจ้าบาซูก้าเนี่ยนะครับผม โอเค ก็คือความจริงก็คราฟไว้แล้วแหละนะครับผม คือผมกดคราฟมันก็คราฟแล้วแหละนะ แต่เพิ่นไอ้ที่มันคราฟแบบรัวๆนั่นนะคือมันคราฟลูกกระสุนปืนนะผม ไอ้ผมก็ลืมไปว่าผมกดคราฟลูกกระสุนปืนไว้นี่วะ <laughs> ให้ตายเหอะ โอเค ลูกกระสุนมีทั้งหมดยี่สิบ นะครับผม ยี่สิบลูก เดี๋ยวเราจะไปทดลองนะครับผมในการยิงหัวไททันกันนะครับผมนะ ว่ามันจะขึ้นท่าสลบหรือเปล่านะครับ อ่า ต้องขอบอกก่อนเลยว่าผมจะไม่จับมันนะ อ่าแต่มาทดลองให้ดูเฉยๆนะผมว่า ถ้าเราจะใช้จับมันเนี่ย จะใช้จับได้ไหม มันจะขึ้นค่าสลบหรือเปล่านะครับผม แค่นั้นนะครับผม อ่า โอเคปะเดี๋ยวผมจะทะยานสู่เสาเขียวกันเลยดีกว่านะผมนะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะผมก็ ไปกันเลย เอาละครับผมก็มาเจอกับไททันเป็นที่เรียบร้อยนะผมนะ อ่าผมก็มาเจอมันอยู่ที่เสาเขียวเนี่ยแหละนะครับผมตอนแรกก็นึกว่ามันจะไม่อยู่แล้วนะ โอ้โห ยังอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยดีกว่านะผมว่า ปืนใหญ่ของเรานะผม อ่า ไม่ใช่ปืนใหญ่สิ ปืนบาซูก้าของเรานะผม ไททันได้หรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> มันกระตุกอ่ะ มา เดี๋ยวเริ่มกันเลย ไททันนะผมเราก็ต้องยิงที่หัวนะ เหมือนเดิมเลยนะครับ โอ้ยเอาหัวมาใกล้เกินไปแล้ว เดี๋ยว โดนลูกกิฟฟินกูด้วย เดี๋ยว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  ขอถอยห่างขอถอยห่าง ต้นไม้ก็เยอะเยอะ เอ้ยเดี๋ยวจะยิงไม่ใช่จะเก็บ นี่แน่ปังเขาให้เขากระบาลไหมเรา เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยขึ้นสูงก่อนเป็นไงเรา <laughs> เออ โอ้โหเกือบไปแล้วไหมล่ะ เอ้ยข้างล่างมีเทอริซิโนเหรอ เชดเป็ด เจอไหมเจอไหม เจอมันไหม ไม่เจอโอเค ไม่เจอก็จ้างหัวมันนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเรามาส่องดูกันดีกว่านะผมว่าค่าสลบขึ้นไหม โอเคโหชุดเกราะนี่ก็ร้อนร้อนเหลือเกินนะ อืม เดี๋ยวดูก่อน อันที่จริงผมก็ โอ้นี่ไง ค่าสลบขึ้นแล้วนะผม อ่า ดอกละสามเบอร์เฮ้ยเดี๋ยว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 มีดเราก็มีแหละแต่ว่าไม่เอา ไม่เอาเพิ่งไปซ่อมมาเนี่ย อะไรล่ะฮะอะไรล่ะไอ้บาริโอนิกเออ ลูกนึงตกละลูกประมาณสามร้อยนะครับผมนะ ก็ ถ้าจะให้ยิงจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะนานนะ ถ้าใช้เป็น cannon ผมว่าน่าจะ work กว่าเพราะว่า cannon นี่ ลูกหนึ่งมันก็ใช้เป็น อ่าไม่ใช่ใช้เป็นสิ ใช้ทีนี่ลูกหนึ่งก็ขึ้นเป็นแบบว่า เจ็ดร้อยแล้วนะผมเจ็ดร้อยกว่านะถ้าจำไม่ผิดนะค่าสลบของไททันนะครับ เออ ถ้าใช้บาซูก้าไล่จับมันเนี่ยผมว่าน่าจะ เออนี่นะ นี่ไง เดินมาใกล้ เดินมาใกล้นะผม อ่า วิธีการจับไททันแบบมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะผมแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะ คือเราต้องปล่อยให้มันเดินไปเรื่อยๆนะครับผมนะ แล้วเราก็ค่อยยิงนะครับผมนะ อย่าไปยิงติดมากนะผมยิงติดมากก็ค่าสลบไม่ขึ้นนะ อ่าแต่ต้องยิงให้โดนหัวด้วยนะครับ <laughs> เออไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายไงนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับการ จับไททันนะนะ โอเค มาทดสอบให้ดูแล้วนะครับผมว่าบาซูก้าเนี่ยมันก็ใช้จับได้นะ แต่ว่าอาจจะต้องเปลืองลูกกระสุนนะผมแล้วก็น่าจะกินเวลานานมากไปหน่อยนะครับผมนะ ทางที่ดีครับผมใช้เป็นปืนใหญ่นะผม ติดไปกับนกยักษ์น่าจะดีกว่านะฮะ เอาแล้วก็วันนี้ผมก็มีข่าวดีจะมาบอกนะครับผมสำหรับ ARK Mobile นะผมตอนนี้เขาได้ กลับมาเปิดให้เราได้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมนะ บนแอป Play Store นั่นเองนะครับอ่า ก็ใครที่ เล่นโทรศัพท์ในระบบ Android อยู่เนี่ย ก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมนะที่ ARK Mobile เนี่ย หายไปนะครับผมนะ อ่า ซึ่งช่วงนั้นนี่เขาแบบว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ เขาถึงถอดออกไปนะผมก็อาจจะมีการไปแก้บั๊กหรือว่าเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับผมนะในช่วงนั้น ก็เลยแบบ อาจจะมีการถอดออกไปชั่วคราวนะครับผมตอนนี้ก็ เขาได้เอากลับมาให้เราได้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store นะผมเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะผม สำหรับใครชื่นชอบนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเดินเข้าป่าไปแล้ว แหมว่าจะยิงสักดอกนิดหน่อยเถอะ อ่ะยิงเข้าป่าไปแล้วกัน ยิงมั่วๆนะครับผม ถ้าโดนขึ้นมาก็ <laughs> ถือว่าโคตรแจ็คพอตมากอะ